พี่น้องที่รัก ชาวยิวเรียกผู้ที่ อบรมสั่งสอนธรรมบัญญัติว่า รับบี พระเยซูเจ้าพระองค์เอง ก็ถูกเรียกว่าเป็นรับบีด้วยเช่นเดียวกัน นักบุญเปโตร เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์ทรง สำแดงองค์อย่างรุ่งโรจน์บนภูเขาสูง ซึ่งพวกเรารู้จักกันในนามภูเขาทาบอร์ นักบุญเปโตรก็เรียกพระเยซูเจ้าว่าพระอาจารย์หรือว่ารับบีนั่นเอง เศรษฐีหนุ่ม ซึ่งมาขอคำแนะนำ เกี่ยวกับชีวิตนิรันดร กับพระเยซูเจ้าก็เรียกพระองค์ว่าพระอาจารย์หรือว่ารับบีด้วยเช่นเดียวกัน มีรับบีหรือว่าอาจารย์ชาวยิวคนหนึ่ง ก็ได้เรียกศิษย์ทั้งหมดมารวมกัน ในเช้าตรู่วันหนึ่งขณะที่ยังมืด ท่านบอกพวกเขาให้ตั้งใจฟังอย่างดีเพราะมีคำถามสำคัญ ที่จะถามพวกเขา คำถามก็คือว่า พวกเขาสามารถรู้ได้อย่างไรว่า กลางคืนได้ผ่านไปแล้ว และก็กลางวันกำลังเริ่มต้นขึ้น ศิษย์คนหนึ่งตอบว่า เมื่อเห็นสัตว์ตัวหนึ่งแล้วก็สามารถบอกได้ว่ามันเป็นแกะหรือว่าเป็นสุนัข ไม่ใช่รับบีตอบ ศิษย์อีกคนหนึ่งก็บอกว่า เมื่อท่านมองเห็นเมื่อท่านมองยังไปยังต้นไม้ที่อยู่ไกลๆแล้วสามารถแยกแยะได้ว่ามันเป็นต้นมะเดื่อ หรือว่าต้นมะกอกเทศ ไม่ใช่อีกนั่นแหละรับบีตอบ หลังจากศิษย์จำนวนหนึ่งพยายามตอบแต่ไม่มีใครตอบถูกสักคน ศิษย์ที่เหลืออยู่จึงถามรับบีคนนั้นว่า แล้วอะไรคือคำตอบที่ถูกต้องล่ะ รับบีผู้ชาญฉลาดและก็มากด้วยประสบการณ์จึงตอบว่า เมื่อพวกท่าน มองหน้าหญิง หรือชายคนใดคนหนึ่ง และเห็นว่า เธอเป็นพี่สาวหรือน้องสาว และเขาเป็นพี่ชายหรือน้องชายของพวกท่าน เพราะตราบใดก็ตามที่พวกท่าน ยังไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ ไม่ว่าจะกี่โมงกี่ยาม มันก็ยังมืดอยู่ดีสำหรับพวกท่าน เรื่องราวของวันปัสกา ในพระวรสาร ซึ่งพวกเราเพิ่งได้รับฟัง เริ่มต้นขึ้น ในตอนเช้าตรู่ วันต้นสัปดาห์ ขณะที่ ยังมืด ความมืดเราต้องเข้าใจว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งบาปและความตาย บุคคลที่ตกเป็นทาสของบาป ชีวิตของเขาจะจมอยู่ในความมืดแห่งความตาย แต่เมื่อพระคริสต์เจ้า องค์ความสว่างของชาวเรา <coughs> ทรงทอแสงขึ้นมา ความมืดแห่งบาป และความตาย จะถูกขจัดออกไป ผู้ที่เชื่อในพระองค์จะได้รับชีวิตใหม่ โดยมีความรักเป็นตราประทับ ที่โดดเด่นในชีวิตดังกล่าวนี้ นักบุญยอห์นพูดถึงเรื่องนี้ในจดหมายของท่านว่า ความมืดกำลังผ่านพ้นไป ความสว่างแท้จริงกำลังทอแสงขึ้นมาแล้ว ผู้ที่อ้างว่าตนอยู่ในความสว่าง แต่เกลียดชังพี่น้องของตน ผู้นั้นยังจมอยู่ในความมืด นั่นคือตราบใดที่เขายังไม่สามารถรักเพื่อนพี่น้อง ที่อยู่รอบข้างเขาได้นะ เขายังไม่ได้เกิดใหม่ในพระคริสต์เจ้าอย่างแท้จริง และชีวิตของเขายังจมอยู่ในความมืดเหมือนเดิม ในแง่หนึ่ง ปัสกาที่เรากำลังทำการสมโภช ร่วมกันในวันนี้เป็นคำเชื้อเชิญ ให้เราออกจากความมืด มารับความสว่างของพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมาชีพ ในแสงสว่างนี้เองเราสามารถมองเห็นพระองค์ และก็ตระหนักว่า เพื่อนมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้เป็นพี่น้องชายหญิงของเราในองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็เป็นเครื่องหมายบ่งชี้ว่า ชีวิตฝ่ายจิตของเราเนี่ย ได้ผ่านจากความมืดแห่งบาปและความตาย เข้าสู่รุ่งอรุณแห่งชีวิตใหม่ ในพระคริสต์เจ้าแล้ว เมื่อพระคริสต์เจ้าของเราทรงชนะบาป และก็ความตายแล้ว จะไม่มีใครที่เชื่อในพระองค์หลงทาง และก็สูญเสียไปอีก สิ่งที่น่าสังเกตอีกประการหนึ่งคือ เรื่องราวของวันปัสกาเริ่มต้นในพระคูหา ที่มืดมิด พร้อมกับมารี ชาวมักดาลา สตรีคนหนึ่งซึ่งคนทั่วไปเนี่ยตราหน้าว่าเป็นคนบาป คนที่หลงทาง และก็สูญเสียไปแล้ว เมื่อนางมาถึงพระคูหาที่ฝังพระศพของพระเยซูเจ้า นางพบว่า หินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้ว นางจึงทึกทักเอาเอง หรือว่าตีความเอาเองว่าพระศพของพระเยซูเจ้าถูกขโมย ดูเหมือนว่าสำหรับนางเนี่ยการเชื่อว่า มีคนนำองค์พระผู้เป็นเจ้าออกไปจากพระคูหาเนี่ย ง่ายกว่าที่จะเชื่อว่า พระเจ้า ทรงทำให้พระบุตรสุดที่รักของพระองค์กลับคืนพระชนมาชีพจากบรรดาผู้ตาย นั่นคือทรงทำให้ความตายเป็นเพียงแค่ทางผ่านไปสู่พระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ เมื่อเปโตร และก็ศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรัก ได้ยินเรื่องราวที่นางเล่าให้ฟัง ท่านทั้งสองก็รีบวิ่งไปยังพระคูหาทันที แต่ศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรัก วิ่งเร็วกว่าเปโตร จึงมาถึงพระคูหาก่อน และเมื่อท่านก้มก้มลงมองเข้าไปในพระคูหา ก็เห็นผ้าพันพระศพวางอยู่บนพื้น แต่ท่านก็ไม่ได้เข้าไปข้างใน สิ่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าท่านยอมรับว่าเปโตรมีตำแหน่งที่สูงกว่าท่าน เมื่อเปโตรเนี่ยมาถึงแล้วก็เข้าไปในพระคูหา ท่านก็เห็นผ้าพันพระศพวางอยู่ที่พื้น รวมทั้งผ้าพันพระเศียร ซึ่งไม่ได้วางอยู่ กับผ้าพันพระศพ แต่พับแยกวางไว้อีกที่หนึ่ง จุดสุดยอดของเรื่องเล่าอยู่ตรงที่ว่า เมื่อศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรัก เข้าไปข้างใน แล้วก็เห็นสิ่งเดียวกัน ท่านได้เชื่อ ซึ่งแตกต่างจากกรณีของเปโตร สิ่งนี้ ในแง่หนึ่งก็คิดว่าแสดงให้เราเห็นว่า ท่านมองเห็นบางสิ่งที่มากกว่า ผ้าที่ถูกทิ้งไว้ ด้วยสายตาแห่งความเชื่อ ท่านมองเห็นความหมายที่แท้จริง ของสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าท่าน ความรักที่ท่านมีต่อพระเยซูเจ้า ทำให้ท่าน สามารถที่จะมองทะลุเข้าไปในความมืด แล้วก็เห็นความจริงเกี่ยวกับการกลับคืนพระชนมาชีพของพระองค์นั้นเอง ถ้าเราอ่านพระวรสาร ตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นเนี่ย ตั้งแต่ต้นจนจบอย่างตั้งใจ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ทันทีคือ พระเยซูเจ้าทรงรักศิษย์คนหนึ่ง มากเป็นพิเศษกว่าศิษย์คนอื่นๆของพระองค์ ศิษย์คนนี้เป็นตัวแทนของผู้ที่ติดตาม ในอุดมคติของพระองค์ ในระหว่างอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ศิษย์คนนี้ได้นั่งร่วมโต๊ะติดกับพระองค์ และก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ยืนอยู่ ที่ใต้เชิงไม้กางเขน เมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ ในพระวรสารวันนี้ท่านได้วิ่งไปที่พระคูหาในตอนเช้าตรู่ของวันปัสกา ความเร่งด่วนอันเนื่องมาจากความรักของท่าน ที่มีต่อพระองค์เนี่ย ทำให้ท่านไปถึงจุดหมายปลายทางก่อน และความไวต่อความรู้สึกของความรัก ทำให้ท่านเป็นคนแรก ที่เชื่อ ในการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ ต่อมาเมื่อพระเยซูเจ้าทรงแสดงพระองค์บนฝั่งทะเลสาบ ทิเบรัสทิเบริส หรือว่าทะเลสาบกาลิลีเนี่ย ท่านเป็นคนที่บอกเปโตร ซึ่งอยู่บนเรือว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านี่ ความรักที่ท่านมีต่อพระเยซูเจ้า ทำให้ท่านจำพระองค์ได้เป็นคนแรก สิ่งนี้ก็ชี้ให้เราเห็นด้วยว่า ความรัก ทำให้เราเข้าถึง และก็เข้าใจพระเยซูเจ้าได้เร็วกว่าทางอื่น พี่น้องที่รัก วันสมโภชปัสกา พอคิดว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่ง ที่เราจะได้พิจารณาไตร่ตรองถึง ศักยภาพในการมองของเรา เพื่อว่า เมื่อเวลามาถึงเนี่ย เราแต่ละคนด้วย จะได้มีความรัก ที่ช่วยเราให้มองทะลุเข้าไปในความมืด และก็เห็นความจริง เกี่ยวกับพระเยซูเจ้า และก็ความเป็นพี่น้องของทุกคน ที่เราพบปะ ในแต่ละวัน ขอให้การกลับคืนพระชนมชีพ ขององค์พระเยซูเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เป็นกำลังใจ และก็เป็นความหวังของเรา ขอพระองค์ทรงเพิ่มพูน ความรักที่เรามีต่อพระองค์ และก็ต่อเพื่อนมนุษย์ของเราเนี่ย ให้นับวัน ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน